สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ มื้อนี้มาตามแนวทางพ่อสัปเหร่อศูนย์นะพี่น้องเด้อ ได้ยินข่าวว่าผีภูมินำมาบอกฮอดเฮือนเมื่อคืนพี่น้องเนาะ โตแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะเป็นจังใด เพิ่นจะให้ตัวใด รอติดตามรับชมรับฟังครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ สวัสดี
น้องเอฟซี
ด้านหลังของคุณพ่อก็ที่มันนี่บ่ ศาลปู่นี่บ่ไปบอก
นะ
มันเป็นจังได๋ก็พ่อ ตั้งแต่คลิปแรกที่ออกไป อันผู้ใดก็มาหา
โอ้ย แบบดำๆ คือซื่นน่ะ
โอ้
คนใหญ่ๆ อ้วนๆ คนดำๆ ดอก
เอาอันงวดวันที่
งวดวันที่
1 กุมภานี่บ่พ่อ
เออ งวดนี้ล่ะ
โอ้ เอา พี่น้องเอ้ย
มันเพิ่นมาให้นะก็คือ 893
โอ้ สามตัว
สามตัว บัดมาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า อุ้ย ว่าหั่น ลืมเอาเลขสองตัวให้ ว่าหั่น
โอ้ ลืมเอาเลขสองตัวให้
เออ บ่คิดพ้อซะว่าซั่น มื้อนี้สิมาซ้ำให้เด้อว่าซั่น ก็เลยมาคุ้ยขา
โอ้
จับขาคุ้ยก็เลยว่า เอ้า มาคุ้ยเฮ็ดหยัง คนสินอนว่าซั่น
เออ
เออ นอนก็ลุกซะก่อนว่าซั่น
ปาดโธ่
บุกขึ้นมาเลย
เออ แม่นหยังเดาว่าซั่น เว้ากันน่ะ ในความฝันเนาะ
ครับ
แม่นหยังว่าซั่น มาคุ้ยเฮ็ดหยังว่าซั่น โอ้ย ลืมเอาเลขสองตัวให้ เอ้า สองตัวตัวไหน คือให้มาแล้วสองตัวก็ได้ว่าซั่น บ่ เลขสองตัวคือเลขล่างว่าซั่น
โอ้
ตัวไหนแล้วว่าซั่น 60 ว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่าน่ะ
เน้นเลยเลขล่างว่าติ
เออ เลขล่างว่าซั่น 60 ว่าซั่น
โอ้
มันแม่นบ่แล้ว ห่วย แม่นอยู่ดีแล้วว่าซั่น
เออ
เออ
เป็นหยังคือว่าให้แต่วานนี้ แต่มื้อนั้นว่าซั่น โอ้ย บ่คิดพ้อว่าซั่น
โอ้
ฟ้าวโพดว่าซั่น ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าว เพิ่นก็เลยหนี
เออ
มาเมื่อคืนนี้มาซ้ำซะหั่น มาซ้ำก็เลยว่า ลืมเอาเลขสองตัวให้ว่าซั่น ตัวไหนเดี๋ยวว่าซั่น 60 ว่าซั่น เว้าแล้วก็เลยไว้หน้านี้อยู่
ไอ้ยะ
เท่านี้ล่ะ
ปู่มาแต่ไสพ่อ
จักมาแต่ไสยังว่ามาแต่ไกลอยู่ ถามบางอยู่ เพิ่นว่านี่ โอ้ย ไปบ่ฮอดหรอก มันไกลว่าซั่น เพิ่นว่า
โอ้
จักสิมาแต่ทางใดล่ะ ปู่ผู้นี้นะ
มันมีสายสัมพันธ์กันบ่พ่อ คือจังว่าจังใดจังมา โดนจิตโดนใจมาบอก
มาสายตัวนี้มันคือบวกกันกับต้นโพธิ์
ฮะ
บวกกันกับต้นโพธิ์เดี๋ยวนี้
โอ้
วัดโพธิ์วางหมู่เฮาไปเอา
เออ
นี่ล่ะ
มันเชื่อมกัน
เชื่อมกัน
ภูมิเขาเจ้าไปมาหาสู่กันความหมายนี่
นั่นล่ะ
โอ้
ก็สิเที่ยวหากันคือเฮานี่ตัว
เออ คือมาหากันสู่งวดสู่งวดนี่ติ
เออ นี่ล่ะ สิคือจังซี่ล่ะ เดี๋ยวผมซ่อมเบิ่งอยู่เดี๋ยว
โอ้
แล้วบ่ฮู้จักเพิ่นจังซี่แหละ เพิ่นฮู้จักตัวบาดนี้
ครับผม
เออ
มาหาที่แรกนะ มาว่าได้บอกอยู่ ห้วย มาหยัง บ่ฮู้จักไผเด้ว่าซั่น
เออ
โอ้ย ฮู้จักหั่นล่ะเนาะว่าซั่น
โอ้
โอ้ที่เรียกว่าพ่อบ่หูจักกันคือมาหาว่าที่
เออ โอ้ยังสั้นนี่
อืม เออ
มาเนี่ยคนหูจักกันอยู่ว่าซั่นหั่น
โอ
เออ้
เอาวางอยู่อยู่ไสก็ได้ถามจังซี่เนาะ
เออ
อ่า
วางอยู่อยู่ไสจะมาหูจักกันโอ้ยไกล ไปบ่ฮอดดอกว่าซั่น
เออ
โอ้
จักอยู่ไสแล้วเดี๋ยวเนาะบ่ฮู้จักนำเดี๋ยวเนาะ
ว้ายฟังเล่าหุ่นบ่เหรอพ่อ
จักจังว่า
มาแตะคุณตีว่าที่
มาจะพุ่นแล้วว่าซั่น
จังสิว่าไก่เนาะ
ไก่
อ่า
ฉันฮู้จักของนี่มันฮู้จักเบิดแต่เฮียนเพิ่นอยู่น่ะ
ขั้นโค้งแถวนี้เนาะพ่อเนาะ
ของแถวนี้น่ะมันไกล อันนี้ว่าไก่อีหลีไก่จนไปบ่ฮอดเพิ่นวางที่ไง
โอ้
โอ้แต่ว่าคนใหญ่ดอกดำๆคือซื่อซะ
ดำๆเลยติพ่อ
ดำๆคือซื่อ
โอ้
เพิ่นลืมว่าถามลืมถามชื่อเพิ่นซะ
อ่า
เออ
ลืมถามชื่อชื่อว่าจังไดฉันฮู้จักบอกชื่อสิฮู้จักอยู่ลืมว่าซะ
เออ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 
ไม่ได้บ่ได้ถามชื่อเพิ่น
โอ้
เพิ่นก็สิมาเรื่อยๆดอกว่ามาก็สิถามชื่อเพิ่นอยู่
อืม
โอ้
มันก็บ่ใกล้ปานไหนดอกกันแต่นี่ก็หาวันที่หนึ่งน่ะ
เออ
อ่า
เพิ่นต้องมาอีกแบบแหม
โอ้
มาก็สิถามอยู่สิชื่อว่าจังได
เออสิได้เอิ้นถือกันบ่
สิได้เอื้อนชื่อสิได้บอกชื่อ
อืม
นะ
ขั้นเลขเพิ่นเข้าเพิ่นเองสิมาดู
จังสิพัวพันกันได้นะ
เออแม่นอีหลีเด้เนาะอืม
เดี๋ยวสิไปพี่จะพยายามถามชื่อเพิ่นดอก
เออ
มาให้ตั้งแต่ตรงวัดตัวไหนก็พอ
ไอ้นะมันก็ นั่นแหละอัน
สามตัวเพิ่นมาให้น่ะ
สามตัวน่ะ893
โอ้
อืม
มันมาซ้ำน่ะมันลืมให้เลขล่างมัน60
โอ้
บอกเลยว่าล่าง
ล่างบอกล่างเลยล่างเลยว่า60
ป้าโทษ
โอ
เท่านั้น
อ้ืม
ไว้หลังแล้วก็ไปเลย
อืม
อืม
บ่สั่งเฮาเลย
ก็เพิ่นที่กลับมาหานี่คือเพิ่นลืมบอกเลข
ลืมบอกตัวนี้ล่ะ
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
อืมมาฮอดมากวยขาดีเดี๋ยวนี้
อืม
คุ้ยขา
อืม
จับโปรตีนคุ้ย
อืม
ว่ามันมาคุ้ยเห็นอย่างว่าว่าให้พวกนั้นความฝันมาว่าให้
โอ
เออ
กันเนาะ
้
เออ
เอามาคุ้ยตัวลืมว่าซั่นลืมหยังแล้วซั่นลืมบอกเลขล่างว่าซั่น
โอ้
ป้าโทษ
ตัวไหนแล้วว่าซั่น60ว่าซั่น้
โอ
60แล้วก็อวยหลังก็ไปเลย
โอ้คำเดียวไปเลย
ความเดียวคือเท่านั้นบ่ซ้ำ
อื ม
หรือมันจะเป็นจังไดซั่นนี่
เออ
อวยหลังบ่พ่อ
หรือสิเป็น 61จ้ะฉันบอก
ถึงจังไหนตี
เออ
อวยหลังนั่นแล้ว
เออ
ก็สิว่าอวยนั่นแหล้ว
โอ้เร็วโอ้มันอวยหลัง เฮ้ยอวยหลังสิบ่เข้าศูนย์ดีบ่
จักแล้วบนนี้นอน
เออ
มึงสิกลับหลังบ่
เออกลับหลังเงิน
อวยหลังไปอาลาด้วยด้วย
เออ60 90นั่นแหล้วเลขอืม
นี่หรือสิไปจังกันแต่นี่คืออยู่นี่เดียวนี่
อ่า
เอออืม
มัน6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะ
เออ
ครับ
หัวขึ้นหัวลงซื่อๆ
นั่นเดียว เออ
หรือมันสิเป็น
อืม
<laughs>
อืม
ไม่สิเอาหัวขึ้นแต่ก็เป็นนี่
เออ
อ่ะ
อืมโอ
ปาดโทษปาดโทษ
้เออ
นี่ล่ะ
60
อ่า
เนาะพิจารณา
ล่างแคนแคน60ติ
อืม
อืมวางสั่นล่ะครับ
อืม
ไอ้ยะ
โอ
ฟังกันฟังกันเบิ่ง
้
เนาะ
บ่ตกเตียงบึ้มบ่พ่อว่าตั้งไหนจะมา
เออ
กล้วยขาวันนี้ไหม
จับหัวบ่ตีนแกงวันนี้เนาะ
โอ้
อืม
ยับแกงนี่ดีคุ้ย
จน
ก็บ่คุ้ยแห้งดอก
เออ
คุ้ยซ้ำนี่ล่ะลุกลุกลุกว่าซั่น
โอ้
หูขึ้นลูกเลย
ในความฝันน่ะ
เออ
ลุกขึ้นมามานั่งบ่ได้เว้ากันคักนี่
อืม
ลืมเขาว่าลืมว่าหั่นลืมหยังลืมเอาเลขให้สองตัว
โอ้
โอ้
เอา
อืม
ให้แล้วเด้อจังบ่แม่นสองตัวเขาว่า
โอ้
อืม
อืม
สองตัวตัวไหนแล้วเลขล่างน่ะว่าซั่นหั่น
โอ้
เอาเลขล่างตัวไหนแล้ว60นั่น60ก็อวยเด้อว่าซั่น
เออ
อวยแล้วก็อวยหลังหันก็ไปเลย
โอ้
มันสิอวยอวยมันสิอวยตัวไหนเห็น
อืม
60 60แล้วก็ไว้น้ำเด้อสิ
เอออวยอวยหลังว่าซั่น
โอ้ยหลังหันหลังให้ปุ๊บนี่ก็เลขเก้าแล้วพอเออ
เดี๋ยวใจสิพายกันพิจารณา
เออเลขเก้ามันหันหน้าหันหลังที่เลขศูนย์เนาะ
แม่น
อืม
นี่แหละ
มันที่บังไว้ยังสี่เปล่าดิ
จักข้อนี้แต่ว่าบอกอยู่เด็กล่างคักๆเลยเด็กล่างว่า
เออ
นั่น
อืม
แต่สิอวยนี่บัดนี่เพื่อนซะแล้ว
โอ้สิอวยนี่
เออสิอวยหันหลังดิว่าหั่น
อืม
พอดีอวยแล้วก็หันหลังแล้วก็ไปเลย
โอ้
บ่ซ้ำอีกเลย
โอ้โธ่
ไอ้ยะ
อืม
มันสิเป็นจังได๋เจ้าว่าคืนอยู่เรียน
อ่า
มันสิเป็น90บ่
เออ
โอ้ย
นั่นเดียวเนาะ
มันบอกไว้หลังน้ำเด้อสิ
เออ
เฮาสิอวยตัวไหนเห็นนี่
อืม
อวยกันนี่เนี่ยมันจะบ่มีตัวไหนแล้วอวยหันหลังให้เลขศูนย์
เดี๋ยวจะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเลย
90
เออหันหลังให้เลขศูนย์เนาะ
แม่น
เออ
พิจารณาเอา
เอ้าพ่อใหญ่เราก็ซื้อพ่อใหญ่ศูนย์พอดีไหม
เออ
เออหันหลังให้พ่อใหญ่ศูนย์เนาะ
มาฝันอีกที่บัด
เออ
แก้ความฝันให้ฟังเด้อบัด
เออฟังฟังพี่น้องเป็นได้ไง
ยายอยู่เฮียน
ครับ
ยู่รถยู่ไปว่างไว้ใกล้ๆน้ำสาง
เออ
น้ำสางกับน้ำสางมุ่นๆ
อ่า
สางทอน
เออ
ครับผม
ว่าเขาว่าท่านอีหยังเราฉันจะไปไว้ใกล้แล้วมันสิตกสางรถน่ะว่าท่าน
อืม
อืม
พอดีว่าจุดความแล้วรถนั่นล่ะไหลลงสาง
อ้าวโธ่
อยู่สางกัน
เออ
ป้า ยายเฮ็ดจังได๋เกี่ยวขึ้นไหนบ่ลึกแท้ว่าท่านเจ้าก็หาไม้ไผ่ไปเฒ่าว่าท่าน
อืม
หาไม้ไผ่มาก่อขึ้นเด้อว่าท่าน
เออ
ที่
เห็นไหมทั้งก่อขึ้น
บอกผมน่ะ
เออ
ผมก็เลยไปถีเอาไม้ ไม้ก็ยาวเนี่ยวัน
เออ
มาก่อก่อก็บ่ขึ้น
โอ้
รถบ่ขึ้นเลยรถอยู่
อืม
เฮ็ดจังได๋ล่ะยายสิมีรถบัดนี้ว่าซั่นบ่มีก็สิเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวมันก็สิขึ้นมาเองว่าซั่นยายว่าน่ะ
เออ
สิลอยขึ้นมาเองเนาะสิ
เออ มันสิขึ้นมาเองหรอก
อืม
บ่ขึ้นก็ได้ว่าซั่น
โอ้
สิเป็นหยังซั่นนี่
รถอยู่ตกสางว่าติ
รถนี่ผมตีนี่ผมว่าเป็นหก
โอ้
โอ้
รถอยู่นี่เป็นหก
เออ
อ่า
สร้างมันมุ่นดิ
โอ
เออ้
สร้างทอน
เออ
เออ
ผมตีว่าเป็นศูนย์
โอ้
แต่ว่ามันสิมาเข้าตัวนี้บัด
อ่า
เออ
เข้าตัวเพิ่นมาทำ
เออ
มันให้เลขล่าง จะได้ตีว่า รถมันเป็นหกอยู่แล้วสร้างมันก็เป็นศูนย์เพราะว่ามันมุ่น
เออ
ซองลงไปยังกิงปิงอยู่บ่มีหอดน้ำ
เออ
โอ้
ถ้าน้ำนี่ผมสิตีเป็นหนึ่ง
เออ
โอ้
อันนั้นน้ำบ่มีนี่สร้างแห้ง
เห็นว่าสร้างแหงเลย
สร้างแห้ง
โอ
ตกล้งไป ฮอดขี้ดินพุ่นนี่
โอ้เอาหัวสักลงอ่ะ
เอาก้นลง
เอาก้นลงดิ
ก้นลง
ก้นลงเป็นเก่าอีกแล้วเนาะ
นั่นแล้วมันไหลลงไปนั่น
เออ
ไหลลงไปวิบลงเลยหัวเสาล้วนตกสางแล้วว่าท่าน
อ่า
เออ
เจ้าไปหาไม้มาก่อไปท่านก็ไปกินเอาไม้ไผ่ยาวนี่นี่
เออ
ก็เลยมาก่อว่าขึ้นได้นะ
โอ้
แต่ว่ามันลมอยู่นี่ลมสาง
โอ้ล้มรถอยู่
อ่า
ลมรถอยู่หันบ่ขึ้น
เออ
ยายก็เลยว่าโอ้ยเอาลาเทาเอาว่าหันเราว่าท่าน
เออ
อ่า
มันสิขึ้นมาเองหรอกว่าท่าน
โอ
ความของเรา
้
เออ
ก็แม่นจะเลือดขึ้นบ่กูฝันจนอยู่
อืม
อืม
ฝันมาคนที่แจ้งที่
โอ
ไอ้ยัง
้
อันนี้เพิ่นมาบอกวัง ประมาณ ตี 4
อืม
โอ้
มาซ้ำ
เออ
อ่า
6 60
เออ
ตี 4เบิ่งนาฬิกาอยู่ตี 4บางคนที่แจ้งมาฝัน
โอ
โอ้
้
ฝันว่านี่ ก็เลยว่าโอ้กูฝันนี่จังที่นี่ รถนี่ก็ต้องเป็นหก
อืม
แต่ว่ามันสิรถอยู่ที่บัตร
อืม
อืม
แล้วสิรถตัวใดเท่านั้น
อ่า
อืม
สิรถ3หรือรถ2ก็บอกบ่ถูก
เออ
เพราะว่าเป็นรถอยู่ดิ
เออโอ้ยมันลงรางได้พอ
แต่ว่ามันลงรางที่บัตร
เออมันลางดิ
มันอยู่รางที่บัตร
เออ มันบ่รถอะมันอยู่รางดิ
มันอยู่รางนี่เพราะว่ามันลงลึกเลย
เออ
ฮอดขี้ดินมับเนาะ
เออนั่นแหล้ว
ซองเบิ่งที่คนจริงปิงอยู่ตายโดนอยู่กูสิได้บ่
เออ
นั่นล่ะพังเบิ่งเพิ่นสิมาซ้ำอีกบ่
เอา ครับอืม
อ่า
ฉันมาซ้ำมือแรงมืออื่นนี่ แม่นเขาเป่า
อืม
เด้
เอาพอยกให้เนี่ยบาทนี่
อื
ไปให้คุณตายกให้เบิ่งพี่น้อง
ม อ่า
หันมาสีน้ำเลือดตา
อันนี้คือความฝันของคุณพ่อเนาะ
เห็นบ่เห็นหมดบ่
เห็นอยู่พ่ออยากเป็นอยู่ ความฝันของคุณพ่อครับพี่กับผมเลขตัวเดียว ฝันขึ้นกันย่ำสองเทีย
อื
เออ
ม
ย่ำสองเทียคือเทียแรกเพิ่นมาบอก 893ตัวเดียวได้ครับ893บัดนี้เพิ่นมาบอก60ตัวเดียว
เออ เออ
แล้วก็พอเพิ่นมาฝันย้ำอีกว่ารถตกสางอีก
อ่า
เอาเห็นว่าเลขตัวเดียวกันหมด
ครับผม
60หันหัวขึ้นคือ90นะครับนะ
อืม
แล้วก็893ตัด2ตัวก็83 93 86ครับ FC ครับผม
สำหรับพี่น้องเนาะ
ครับผมโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีได้ครับเด้อ FC ครับผม
ผ ม